เฮ้ย เฮ้ย EP 2มาถึงแล้วเหรอวะ ลุงถึงบ้านยังวะเฮ้ย มันประวัติซ้ำรอยเดิมแต่ไม่ใช่เปิดคลิปใหม่นะ <laughs> ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Boy เป็นนี้เป็น EP ที่2ของลุงเมานะครับวันนี้ลุงจะอยู่ถึงบ้านหรือเปล่าลองมาดูกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครทำลุงลุงเฮ้ยใครทำลุงลุงเฮ้ยนายเดี๋ยวเจอลุงหน่อยนะเว้ย โอ้โหลุงกลับมาอีกแล้วเราสู้ตำรวจไม่ได้นะครับทุกคนเราต้องหนีตำรวจนะครับ ถ้าไม่งั้นตายนะครับเราต้องหนีตำรวจนะครับทุกคน ถ้าไม่งั้นลุงสู้ตำรวจไม่ได้นะครับงั้นตายอย่างเดียวนะครับสู้ไม่ได้ต้องหนีนะครับ <laughs> มาครับมาเอ้ยโอ้โหรถเองสวยได้เหรอ ลุงขอได้ไหม ทุกอย่างมีราคานั่นมันจอห์นวิกเชี่ย ลุงขอได้ไหมอ่ะลุงอยากได้รถคันนี้มาก หรือว่าลุงเองไม่เอาพวกเองลุงนี่เองดูจูของลุงสิ <laughs> มาดิความไม่โดนเหรอเองอยากรู้ใช่ไหมว่าลุงโหดแค่ไหนเองวันนี้สิเองวันนี้เองวันนี้แต่ละคนวันนี้น่าลุงยั่วมาแล้วคนหนึ่งมา มันต้องใจเย็นนะครับทุกคนเกมนี้มา เป็นไง มา เป็นไงลุงต่อยฟันเรื่องเลย ไหนครับแล้วใครมาต่อ ไอ้หลานทำไมเองไม่ยอมกลับบ้าน พ่อแม่เองเป็นห่วงมึงรู้บ้างไหม พ่อแม่เองเป็นห่วงเองรู้บ้างไหม มีพ่อแม่สั่งสอนไม่ได้งั้นเดี๋ยวกูสอนมึงเอง เดี๋ยวกูสอนมึงเองไหนไหนไหนกูจะสอนมึงโอ้โห นี่เป็นไงลุงต่อยเองซะฟันร่วงเลยกลับไปบอกพ่อเองด้วยว่าเมียแม่เองมีชู้ <laughs> เฮ้ยดูเบอร์เกอร์ก่อนเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่อะไรของมันเฮ้ย อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไงเฮ้ยเจอลุงเหรอ รู้จัก back kick ไหมอะไรหนู <laughs> เองถึงกับร่วงเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเลเวล3แล้วเว้ยทุกคนลุงใกล้ถึงบ้านแล้วเมียกูนอนตูดบิดหมดแล้วมั้งน่ะ เวลากูเมาเนี่ยเมียกูชอบด้วยเอาไอ้หนุ่ม มึงไม่ไปเล่นดนตรีเหรอมึงมายืนสีอะไรอ่ะไอ้ไฟ มา ลุงจะเป็นคู่มือให้เอง <laughs> ลุงจะเป็นคู่มือให้เองมีหนวดด้วยเองก็ไม่ใช่หนุ่มๆแล้วนี่ว่า เองก็ไม่ใช่หนุ่มๆแล้วนี่ว่า ลุงจะสอนเชิงมวยให้เดี๋ยวเองมีอาวุธเองให้ลุงพักก่อน <laughs> เองมาดิ ได้เขาเองเก่งเหรอ หนุบัตรถวายแหวนเป็นไงกลับไปเล่นดนตรีนะไอ้แก ไป ลุงจะได้กลับบ้านหรือเปล่า โอ้ยมันมีพวกถึงสองคนเลยเว้ยเฮ้ย ไอ้หลานเอ้ยลุงขอทางหน่อยได้ไหมบ้านลุงอยู่ที่นี่แหละโอ้โห บางทีลุงก็เมาอะเนาะ ลุงก็จำอะไรไม่ได้โอ้โห ลุงขอ อนุญาตนะ โอ้ ลุงขอปลดทุกข์สักหน่อยเด้อ โอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ลุงขอไปโอ้ลุงเอาไงลุงขอดื่มหน่อยละกันมันย้อมใจถอนลุงขอถอนซะหน่อย โอ้ ลุง แอลกอฮอลิซึมแล้ว มา หน้าไหนลุงก็ไม่กลัวแล้วทีนี้ มาเด้ มาเด้มาเด้มา แอลกอฮอล์ลุงลิซึมแล้วมา โอ้โหเพลงเดือดด้วยเพลงเดือดด้วย โอ้ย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 แรงมากครับนี่เด้นี่เด้อัปเปอร์คัตใส่ ข้างๆไอ้นี่เมื่อคว้างแล้วพองเป็นนักเปตองเหรอ เรียบร้อยครับ อันนี้เพลงมันมานะผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับเพลงมาเองนะครับ นี่นะครับกลุ่มวัยรุ่นแก๊งนี้ แม่งเป็นนักดนตรีพังอยู่ผับไหนวะ ลุงไม่ไหวละลุงขอบวกเลยละกัน ลุงขอบวกเลยละกันลุงขอบวกเลยละกันลุงขอบวกเลยละกันไหนไหนไหน ลุงโอ้ยจุ๊บนี่เป็นไง ลุงขอโอ้ยเฮ้ย เข้าพับนอกอะไรนี่ เอ็งนี่ไม่ฟังจริงๆนะเอ้ยจุ๊บนี่เป็นไงลุงหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล เอ็งล่วงไปซะ เบอร์เกอร์มันกินได้นะครับทุกคน ไหน มีใครโอ้โห แก๊งมาเฟียใหญ่เหลือเกิน ดอชาร์เจอร์ด้วยเหรอ มีตำรวจอีกบ้าไปแล้วลุงขอใส่ combo ให้หลานรักนี่ก่อนละกันนะ ไปเฮ้ย ไป ไป อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว ลุงจะล่วง มาดิ ลุงขอโอ้ย โอ้ย
เว้ย โอ้ย
ลุงใจเย็นใจเย็นตื้อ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 ลุงขอเรียกลุงขอเรียกลุงขอเรียกแป๊บนึง ลุงขอเรียกเบิร์ดนี่เป็นไง <laughs> รู้จักมวยหยงชุนป่ะไอ้เหี้ย มาดิ รู้จักมวยหยงชุนหรือเปล่าไอ้น้อง โอ้โห โอ้โหนี่มัดหนักไอ้นี่มัดหนัก แน่โอ้โหลุงขอกินเบอร์เกอร์ย้อมใจก่อนนะ อ๋อเลือดเพิ่มเป็นไง โอเคเลือดลุงเพิ่มลุงพร้อม คนสุดท้ายใช่ไหม เองอะ มาเองเข้ามา เองนี่ไม่ได้มีอะไรที่ข้าชอบเลยนะ เองไม่ต้องลุกหรอกเองตายต่อไปแล้วกัน อะไรยังไง ยังไงโอ้ยเดี๋ยวหามิลเชคด้วย แดกเหล้าแล้วกูยังต้องมาตบของหวานขี้เมาไม่กินหวานเองรู้จักหรือเปล่าเดี๋ยวลุงหามิลเชคก่อน ลุงขอเนี่ยเดินหามิลเชคก่อนเพราะลุงหิวเหลือเกิน ไหนนะไหนนะโอ้ยลุงเจอแต่เบอร์เกอร์ว่ะ รอยเลือดใครวะ เดี๋ยวลุงเจอเบอร์เกอร์ก่อน อ๋อลุงเอาเบอร์เกอร์ก่อนเดี๋ยวบ้านใครโอ้โหกูไม่สนกูจะฉี่ อ๋อ ลุงเยี่ยมมากเลยลุงโอ้ยกลับตามสนองกูแล้ว
โอ้ยกลับตามสนองกูแล้ว
เดี๋ยวนะ อย่าเดินเหยียบเยี่ยวตัวเอง ตอนนี้ต้องตามหามิลเชคนะครับแป๊บนึงผมขอตามหามิลเชคก่อนว่าดูว่าจะได้กินไหม มิลเชคหาที่ไหนไอ้หลานเอ้ย มันต้องหาโอ้โห ลุงบางทีเล่นเกมนี้อึดอัดเหมือนกันนะหมายถึงว่าตัวลุงมันเมาแล้วมันบังคับยากมากทุกคนลองไปเล่นดูมันยากจริงๆ ไปครับไป ตามหามิลเชคกัน โอ้ยเมียจ๋ารอลุงด้วยเด้ออย่าวิ่งมากลุงอย่าวิ่งมากเดี๋ยวไม่ได้แก่ตายหรอก อยู่ข้างล่างหรือเปล่ามิลเชคอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ไม่ใช่วะโอ้ย ขอยอมใจก่อนกินมิลเชคได้ไหม ไหน สดชื่นเหมือนยืนบนหัวปลวก <laughs> โอ้ย ลุงต้องตามหามิลเชคก่อนนะครับทุกคนแบตกล้องก็จะหมดอีกโอ้ยเดี๋ยวตามหามิลเชคเสร็จเดี๋ยวจบ EP นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมิลเชคอยู่ไหน มิลเชคอยู่ไหนอ๋อโอ้ยหลานเอ้ยแบตกล้องหมดแล้วลุงเจอมิลเชคแล้วโอ้โห ลุงผ่าน level complete ยาฮูแต่ดำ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 ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันลุงชอบคาราบาวโอ้โห ไปทุกคนให้ลุงเต้นก่อนนะ เดี๋ยวลุงบอกลาแฟนคลับก่อนลุง โอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลุงเกมนี้ลุงสนุกมากลุงแบล็คคิกโชว์ท่าหนึ่งว้า เอาไปไม่เอาไปเห็นไม่ชัดเห็นไม่ชัด ว้า โอเคครับไว้เจอกันใหม่ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะใครดูแล้วเม้นต์มานะครับ